ครับผมนะผมนพล MultiX เย่นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวบันไดติดล้อนะครับผมทั้งทางขวามือด้วยแล้วก็ทางซ้ายมือด้วยนะครับ ก็คือไอตัวขวามือเนี่ยลูกค้าเขาสั่งสเปคพิเศษมาก็คือให้ทาสีแดง ส่วนซ้ายมือนั้นจะเป็นสเปค ปกติมาตรฐานของทางร้านเรานะครับผมก็เดี๋ยวมาดูตัวสีแดงก่อนว่าไอสเปคพิเศษเนี่ยมันทำอะไรบ้างนะฮะ ก็ปกติแล้วเราใช้เหล็กนะครับผมเป็นเหล็ก1คูณ2นิ้วนะครับผมเป็นเหล็กกล่องหนา 2.5 มิลนะครับผมเป็นเหล็กมอกเลย แล้วก็แผ่นพื้นเนี่ยหนาประมาณ 1.8 มิลนะครับผมเป็นแผ่นตีนเป็ดกันลื่นนะครับผม นี่เวลาเราขึ้นเราจะกันลื่น แล้วก็ ที่ก่อสร้างด้วยก็คือไม่ใช่ที่ก่อสร้างที่ทำบันไดติดล้อนะครับผมก็จะมี เหล็ก 2 เส้นนะครับผมรองรับมันนะครับผมทั้ง ตัวบนตัวล่างนะครับ เพื่อความแข็งแรงของตัวบันไดนะครับผมรับน้ำหนักได้เยอะแล้วก็ใช้งานอย่างยาวนานมาก ไอ้ที่พิเศษของเจ้าตัวสีแดงตัวนี้เลยนะครับผมก็คือตัว กันตกเนี่ยครับผมราวกันตก โดยปกติของทั่วไปของบริษัทเรานะครับผมจะเป็นเชื่อมตายหมดทุกฝั่งเลย จะไม่มีสามารถเปิดปิดอะไรได้นะครับผมแต่คราวนี้ลูกค้าของเราเนาะก็จะต้องการเอาของในเชลฟ์นะครับ หรือว่าเดินข้ามเชลฟ์เพื่อไปเอาของนะครับผมเลยว่า มันต้องเปิดได้ เนี่ยต้องเปิดได้เปิดเพื่อให้ คนเดินออกไปได้นะครับ นี่เปิดได้เพื่อคนออกไปได้ แล้วก็ลูกค้าเราก็ต้องการให้มันเปิดด้านข้างได้ด้วย นี่แล้วง่ายๆเลยคือเปิดหมด เป็นโล่งๆอย่างนี้เลย เพราะเขาจะไปเทียบกับเชลฟ์แล้วก็ขึ้นของที่เชลฟ์นะครับผมแค่นั้นเอง นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นปกติของทางร้านเราก็จะเป็นเชื่อมหมดเลย มันจะไม่สามารถเปิดปิดได้นะครับผมหรือว่าลูกค้าท่านใดต้องการให้มันเปิดแค่ด้านเดียว หรือเปิดแค่ออกไปด้านเดียวก็ได้เหมือนกันด้านนี้ล็อกตาย หรือว่าจะให้เปิดด้านข้างทำเป็นประตูลอน เป็นกรล็อก พวกนี้ก็ทำได้เหมือนกันเนาะก็ยังไงก็ฝากเจ้าตัวไอ้บันได รุ่นพิเศษนะครับ ก็คือถ้ามีแบบ3ดง 3D หรือ AutoCAD หรือ SolidWorks อะไรพวกนี้ส่งมาให้พวกเราได้ หรือว่าแค่เขียนแบบในมือคร่าวๆก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราก็จะออกแบบเป็นตัว Isolate เป็นตัว 3D ให้อยู่แล้วแหละ ให้ลูกค้าดูเบื้องต้นก่อนว่า เดี๋ยวเราจะทำประมาณนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ ก็เพื่อจะได้ไม่ผิดพลาดกันเนาะ โอเค แล้วอย่างไงมาดูตัวทางตัวสีดำบ้างนะครับผมตัวนี้ก็ จะจัดส่งเหมือนกันก็คือแพ็คเตรียมรอจัดส่งให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเป็นเหล็กหนาเหมือนกัน 2.5 มิล ก็เหล็กกล่อง1คูณ2นิ้วเหมือนกันนะครับผม นี่แผ่นพื้นก็เป็นแผ่นตีนเป็ดเหมือนกัน 1.8 ถ้าเป็น มาตรฐานของทาง MultiX เราก็จะเป็นสีดำเนาะ แล้วลูกค้าหลายท่านถามมามากเลยว่าไอ้สีเนี่ยเป็นสีพ่นหรือสีทานะครับผมของเรานะฮะของ MultiX จะเป็นสีทานะครับ เพราะว่าอะไรถึงเป็นสีทา เพราะว่ามันดูแลรักษาง่ายมาก ก็คือ เดี๋ยวเราบอกขั้นตอนการทำสีก่อนขั้นสี อันแรกเลยนะครับ เราจะขัดก่อนก็คือสีมันมาเราจะขัดพวก ให้มันเรียบนะครับ แล้วก็ทาสีรองพื้นกันสนิมอะไรมันไป แล้วค่อยทาสีจริงที่หลังนะครับ ก็ถ้าเป็นพวกสีพ่นนะครับผมสีพ่นกับเหล็กพวกเนี้ยถ้าเราพ่นไม่ดีจริงอ่ะเวลาไปโดนกระแทกอะไรอ่ะมันจะแตก พอมันแตกเนี่ยเวลาจะทากลับอะไรมันก็ยากเนาะแล้วคราวนี้เราเลยเป็นสีทาไปเลย เวลามีลูกค้ามีปัญหาก็สามารถซื้อสีเทียบเคียงกันได้ก็ป้ายเลย ไม่มีปัญหาเลยครับ ส่วนโครงสร้างนี้อยู่เป็น 10 ปีเลยนะครับ พวกนี้ถ้ามันประมาณ 2 เมตรกว่าขึ้นอ่ะ เราจะความกว้างเราอ่ะจะประมาณเมตรหนึ่งเลยนะครับ นี่แข็งแรง นี่ถ้าเป็นไซส์ปกติของเราก็จะล็อกหมดทุกทางเลยนะครับผมจะเชื่อมเพราะว่าเชื่อมกันตกเพื่อหยิบของเฉยๆนะครับผมไม่งั้นความสูงสูง มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้นะ ของเราไซส์มาตรฐานของ MultiX เรานะครับผมจะมีอยู่ 2 แบบเหมือนกันก็คือตัวเหล็กหนามอกนะฮะก็คือตัวนี้กับตัวที่สีแดงที่เราได้ดูไปเมื่อกี้นะครับ หรือว่าจะเอารุ่นเป็นตัว SL นั้นก็จะเป็น slim หน่อย slim เหล็กมันก็จะบางลงมาหน่อย ก็ไว้สำหรับขั้นที่ไม่ได้สูงมาก ก็ใช้ได้ ประหยัดเหมือนกัน คุ้มค่านะครับผม ยังไงก็ฝากเจ้าตัวบันไดติดล้อ 2 ตัวนี้ด้วยนะครับผมก็ ขาดเหลืออะไรนะครับผมก็ติดต่อสอบถามทาง Line แอดได้ หรือว่าต้องการสเปคไหนพิเศษ ต้องการให้มันยื่นให้ชานพักมันใหญ่กว่าเดิม ต้องการบันไดขั้นน้อยกว่าเดิม หรือว่าให้มันกว้างอะไรอย่างเงี้ยเราทำได้หมดเลย ขอแค่มีแบบมาแล้วก็ มีบอกความต้องการมาแค่นั้นเอง ทางพวกเราก็สามารถจัดทำให้ได้หมดนะครับผมยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ลาไปกับบันไดเจ้าตัวสีแดงกับตัวสีดำของทาง MultiX เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ